โทษประมาณกรรมละห้าปีขยับไปลงโทษกรรมละแปดปีเก้าปีส่วนใหญ่สิบปีนะคะ คดีป้าอัญชันนะคะถ้าจำกันได้ป้าอัญชันปัจจุบันที่ลงโทษแปดสิบเจ็ดปีเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคดีป้าอัญชันเนี่ยยี่สิบเก้ากรัมเกิดขึ้นในช่วงหลังคสช.เหมือนกันแต่ป้าถูกจำคุกยาวนานแล้วก็คดีนานนะคะจนจนเลิกศาลทหารแล้วก็ย้ายโอนมาศาลยุติธรรมแต่ว่าคดีของป้าอัญชันก็เป็นหนึ่งในคดีที่เกิดขึ้นในช่วงหลังคสช.เหมือนกัน คดีหลัง รัฐประหารนะคะคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยห้าเจ็ดจนถึงปีหกหนึ่งนะคะ มีคนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนตลอดประมาณห้าปี ลงโทษหนักส่วนใหญ่ไม่ได้ประกันตัวนะคะ จุดเปลี่ยนคือ ปีหกหนึ่งค่ะกุมภาหกหนึ่งนะคะอยู่ๆมีระเบียบ มีหนังสือถึงอัยการสูงสุดนะคะบอกว่าต่อไปนี้นะคดีหนึ่งหนึ่งสองให้ จะสั่งฟ้องให้ผ่านอัยการสูงสุดก่อน เราเห็นหลักฐานในทางการแค่นั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติเราเห็นแนวนโยบายในการบังคับใช้หนึ่งหนึ่งสองเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยก็ได้ จากเดิมที่ถูกจับคดีหนึ่งหนึ่งสองถูกลงโทษแน่นอนนะคะได้ประกันน้อยมากนะคะคดีแม่จานิวก็เกิดขึ้นในช่วง ก่อนปีหกหนึ่งนะคะ ปีหกหนึ่ง หลายคดีที่ถูกฟ้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะศาลยกฟ้องโดยอัศจรรย์ ต้องใช้คำว่าอัศจรรย์เพราะว่า มีการยกฟ้องโดยบอกว่าฟ้องเนี่ยไม่ชัดเจนฟ้องของอัยการไม่ชัดเจนก็ยกฟ้องนะคะคดีทนายประเวศนะคะถูกฟ้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สิบข้อหาหนึ่งหนึ่งหก สามข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง สิบข้อหายกทั้งหมด นะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เราบอกว่านี่มันก็ดีแล้วสิมัน ก็ประชาชนไม่ถูกดำเนินคดีมันก็ดีสิ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่มีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่มีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งหกแทนนะคะมีการใช้กระบวนการนอกกฎหมายแทนมีการใช้พรบคอมพิวเตอร์แทนนะคะ มีกระทั่งกระบวนการนอกกฎหมายก็คือว่าการไปเอาคนมาแล้วก็จับมาจับมานะคะ มีเคสจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเหมือนกันเอานักศึกษามาจากห้องเรียน ไปที่สภ.คลองหลวงโดยที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงแต่เป็นใครก็ไม่รู้ แล้วก็บังคับให้ข้อมูลและให้เซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะว่าจะไม่เคลื่อนไหวจะไม่แสดงความเห็นเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์อีกต่อไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในห้วงเวลาปีหกหนึ่งถึงหกสามนะคะเป็นกระบวนการนอกกฎหมาย คนที่ถูกดำเนินคดีอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ไม่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ต้องบอกว่าในฐานะนักกฎหมาย พอเราบอกว่านิติรัฐกฎหมายใหญ่ที่สุด ปีหกหนึ่งจนไปถึงปีหกสาม มันทำให้ ต้องบอกว่า ส่วนตัวเรารู้สึกว่าหนาวมากที่สุด เพราะว่ามันรู้สึกว่า แปลว่าใครก็ได้ จริงๆแล้วที่บอกว่ามันมีการแยกส่วนการทำงานการตำรวจอัยการศาล ศาลเป็นมีความเป็นอิสระไม่มีใครสามารถสั่งได้ การบังคับใช้ในห้วงเวลาปีหกหนึ่งถึงปีหกสามแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากระบวนการมีปัญหากระบวนการยุติธรรมมีปัญหากระบวนการยุติธรรมสุขแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแม้จะเขียนไว้อย่างหนึ่งแต่สามารถปฏิบัติอย่างหนึ่งได้โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร สิ่งนั้น อาจจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดในคดีทั่วไปก็ได้มันเกิดในคดีหนึ่งหนึ่งสองแต่การที่มันเกิดได้ในคดีประเภทใดประเภทหนึ่งแปลว่า เราก็ไม่ได้มีความมั่นคงและเราก็อาจจะถูกดำเนินคดี ใดก็ได้หรือในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นประเภทคดีประเภทอื่นก็ได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ปีหกสามเกิดอะไรขึ้น ปีหกสามแม้จะมีการเลือกตั้งแล้วแต่ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบก็ส่งผลให้พลเอกประยุทธ์ กลับมาแล้วก็ยังอยู่ใน อำนาจอยู่นะคะ ปีหกสามมีม็อบใหญ่เกิดขึ้นช่วงกลางปีนะคะมีการยุบพรรคมีโควิดมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็มีม็อบใหญ่กลางปีต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือน คดีที่ เหมือนจะเยอะแล้วในช่วงคสชนะคะกลายเป็นว่าคดีปีหกสาม หกสี่ หกห้าเป็นต้นมาเนี่ย คดีเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะคะ ประชาชนถูกดำเนินคดีในทางการเมืองอย่างน้อย หนึ่งพันเก้าร้อย คนทำไมถึงมันเยอะขนาดนั้น หนึ่งพันเก้าร้อย คนมาจากไหน หนึ่งพันเก้าร้อย คนส่วนใหญ่เป็นคดีพรกฉุกเฉินนะคะ พรกฉุกเฉินผ่านประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนเพราะอะไรเพราะประชาชนออกไปชุมนุมแล้วถูกจับประชาชนออกไปชุมนุมถูกจับแล้วก็ถูกจับ ออกมาต่อเนื่องกันหลายเดือนตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปีหกสี่นะคะจนปีหกห้าก็ค่อยๆเริ่มซาลงนะคะ คดีที่เยอะรองลงมาก็คือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ จะบอกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ อ่ะโดนดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองถ้าเทียบกันส่วนใหญ่ก็อาจจะยังได้ประกันนะถ้าเทียบกับปีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์กับ ช่วงคสช.ได้ประกัน จากเดิมที่ลงโทษสิบปี กลับมาช่วงปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ย ศาลก็ลงเฉลี่ยกรรมละสามปีถึงสี่ปีนะคดีหนึ่งหนึ่งสองเราอาจจะมองว่ามันดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่กลายเป็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีการใช้กระบวนการให้ประกันถอนประกัน ให้ประกันกำหนดเงื่อนไขที่มากยิ่งขึ้น ให้ประกันถอนประกันใส่กำไล อี เอ็ม อดอาหาร ให้ประกัน อดอาหาร ไม่ให้ประกันและณตอนนี้บุ้งเสียชีวิตในเรือนจำ บุ้งเป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตเพราะคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อากงเสียชีวิตก่อน รัฐประหาร นะคะแต่ว่าเสียชีวิตในโรงพยาบาลเสียชีวิตเพราะถูกคุมขังคดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน มีคนที่เสียชีวิต จากการคุมขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์สองคน ถ้าขยายไปว่าไม่ใช่แค่ ที่โรงพยาบาลแต่ขยายไป ว่าในสังกัดของกรมราชทัณฑ์ รวมหมอหยองกับปากรมไปด้วยเป็นสี่คนแล้วที่เกี่ยวข้องกับคดีหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าขยายไปด้วยนอกเขตราชอาณาจักรไทยมีผู้ลี้ภัยที่เกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับการวิพากษ์วิจารณ์ของสถาบันกษัตริย์และพวกเขาถูกอุ้มหาย โดยไม่รู้ว่าใครทำ พวกเขาบางคนเสียชีวิตนะคะ ดีเจ ซุนโฮ โกตี ลุงสุรชัยสหายผู้ชนะสหายกาซาลอง ลุงสนามหลวง สยาม แล้วก็คุณกฤษณะนะคะ ราย ล่าสุดที่หายไปก็คือคุณ ต้านะคะวันเฉลิม มีคนที่เสียชีวิตเพราะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์จำนวนมาก และปัจจุบันมีคนถูกคุมขัง ในคดีหนึ่งหนึ่งสอง ในเรือนจำอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าราย สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งผิดสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งปกติ ในประเทศอื่นนะคะ มันอาจจะดูปกติสำหรับบางคนในประเทศเราแต่สิ่งนี้ไม่ปกติ ในทางสากลและ ประชาชนไม่ควรถูกคุมขังเพราะว่าการแสดงความคิดเห็นนะคะ ลองจินตนาการดูบางคนถูกดำเนินคดีเพราะ วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของวัคซีน วัคซีนโควิดเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราทุกๆคนนะคะ เออการได้วัคซีน ที่มีคุณภาพการได้วัคซีนล่าช้าการผูกขาดวัคซีนล้วนส่งผลกระทบกับเราทุกๆคนในสังคมในห่วงเวลาปีหกสาม หกสี่เป็นต้นมานะคะ สิ่งนี้ถ้าเกิดมีความผิดพลาดถ้าเกิดว่าเราได้ล่าช้า ประชาชนมีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ได้ สมมุติสมมุติว่าเป็น นายกอไก่ นายกอไก่เป็นคนผูกขาดวัคซีน และนายกอไก่ส่งมอบวัคซีนให้ล่าช้าและมีผลให้ประชาชนตายเป็นสิบเป็นร้อยคน เราวิพากษ์วิจารณ์นายกอไก่ สิ่งนี้คือประโยชน์สาธารณะ สิ่งนี้คือประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ปัญหาก็คือ ประเทศไทย มีบุคคลที่มีสถานะพิเศษ เข้ามาดำเนินการอย่างกับเอกชน ในเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วมีส่งผลกระทบต่อประชาชน แต่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ เพราะกฎหมายให้อำนาจ แต่สิ่งนั้นกระทบต่อทุกคน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นความขัดแย้งและดำรงอยู่ถึงปัจจุบันนะคะ ขออนุญาตขยับมาที่ประเด็นถัดมาก็คือในเรื่องของการนิรโทษกรรม ก่อนหน้านี้ ม็อบราษฎรเรียกร้องสามข้อนะคะ ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป เรียกร้องให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สาม เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปแล้วจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่กลายไปเป็นองคมนตรีแทนนะคะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปแล้วก็จริงแต่ผลของรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ทำให้เขายังได้กลับมาในสมัยที่สอง และทำให้พรรค เผด็จการยังคงร่วมรัฐบาลอยู่จนถึงทุกวันนี้ ข้อเรียกร้องที่สอง คือข้อเรียกร้องของการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทุกวันนี้ เถียงกันมาเรามีรัฐบาลกึ่งพลเรือนแล้ว สิบเดือน สิบเอ็ดเดือน แต่เรายังไม่ได้เริ่มสตาร์ทกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เลย ข้อแรกก็เหมือนจะยังไม่ได้ถึงแม้ว่าจะประยุทธ์ไปแล้ว ข้อสองก็ยังไม่ได้ยังเถียงกันอยู่เลยและสุดท้ายจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ข้อสามยิ่งห่างไกลและเป็นประเด็นเซนซิทีฟ แต่ตอนนี้มีคนถูกดำเนินคดี หนึ่งพันเก้าร้อย คนจากตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมา มีคน สี่สิบสาม คนที่ถูกคุมขัง อยู่ในคดีการเมือง ยี่สิบห้า รายเป็น ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบเจ็ด รายเป็นคดีระหว่างพิจารณานะคะ แล้วก็มีในคดี หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย ยี่สิบห้า รายแน่ๆ วันนี้มีการยื่นขอประกันตัว ผู้ต้องหาทางการเมือง ยี่สิบเอ็ด คน เราต้องการความจริงใจจากรัฐบาลในการแก้ไขปัญหานี้ นี่คือความขัดแย้งของประชาชนและขัดแย้งมาต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่รัฐประหารปี ห้าเจ็ด จริงๆต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นด้วย ข้อเรียกร้องในการนิรโทษกรรมประชาชน เป็นข้อเรียกร้องที่ต่ำที่สุดแล้วสำหรับผู้ชุมนุมที่เรียกร้องได้ นี่คือการเรียกร้องให้คืนความเป็นปกติ คืนในสิ่งที่ควรจะเป็น คืนชีวิตธรรมดาปกติให้พวกเขา เพราะพวกเขาไม่ควรถูกดำเนินคดีตั้งแต่ต้น นี่เป็นก้าวแรกของการคลี่คลายความขัดแย้งของประชาชน นะคะ เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เราเสนอร่างกฎหมายนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วและปัจจุบันอยู่ระหว่างรับฟังความเห็นของรัฐสภานะคะรัฐสภารัฐสภาจัดให้มี การรับฟังความเห็นทางเว็บไซต์อยู่สามารถเข้าไปร่วมให้ความเห็นได้เราเสนอเป็นสองก้อนด้วยกันเสนอว่าควรจะนิรโทษกรรมคดีที่ควรจะนิรโทษกรรมทันที เลยกับคดีที่ดูมูลเหตุจูงใจทางการเมืองนะคะก้อนแรกคดีที่ควรจะนิรโทษกรรมในทันทีเลยเราเสนอว่า คดีที่ขึ้นศาลทหารนะคะคดีประกาศคำสั่งคสช คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะคดีพรกฉุกเฉินนะคะคดีประชามตินะคะ และคดีที่เกี่ยวโยงกับคดีเหล่านี้เนี่ยควรจะได้รับนิรโทษกรรมทันทีเลยถามว่าทำไมเพราะคดีเหล่านี้คือเครื่องมือในทางกฎหมายโดยแท้ที่เอามา จำกัดและกำจัดคนที่แสดงออกทางการเมืองนะคะเพราะฉะนั้นนะเราเห็นว่าคดีต่างๆเหล่านี้ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมทันที ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือคดีที่ให้ดูมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองนะคะเนื่องจากถ้าเราจะพูดถึงเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง จริงๆเนี่ยมันดำรงมาอย่างยาวนานแล้วก็ณตอนนี้น่าจะตกว่าเสนอกันไปที่ย้อนไปที่ปีสี่แปด สี่แปดเนี่ยยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีฐานความผิด ต่างๆมากมาย ซึ่งมันมีทั้งคนที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองและไม่มีมูลเหตุในทางการเมืองนะคะเราเสนอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งมีสัดส่วนจากสภาผู้แทนราษฎรและจากประชาชนที่ถูกดำเนินคดีในห้วงต่างๆเนี่ยเข้ามาพิจารณาว่าคดีใดเป็นคดีประเภทการเมือง บ้างนะคะเพื่อให้ ได้รับการนิรโทษกรรมก็ตอนนี้อยู่ระหว่างฟังความคิดเห็นแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเองตั้งคณะกรรมการวิสามัญนะคะเพื่อศึกษาแนวทางในการที่จะออกพรบนิรโทษกรรมมา ซึ่งมีการตั้งอนุทำงานภายใต้คณะกรรมการวิสามัญนี้นะคะแล้วก็มีข้อเสนอด้วยว่าหนึ่งหนึ่งสองนะกับมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็คือคดี เอ่อคดีขบวนเสด็จนะคะถ้าจำกันได้คดีขบวนเสด็จตอนตุลาปีหกสามเนี่ยหน้าทำเนียบเป็นคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์ คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับคดีมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นคดีที่อ่อนไหวควรจะละไว้ก่อนไม่ควรรวมอยู่กับการนิรโทษกรรมแพ็กใหญ่นี้นะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณจะนิรโทษกรรมคดีอื่นๆไปโดยไม่รวมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและคดีมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์ถามว่าคุณทำกันเพื่ออะไร เราทำ เราเรียกร้องการนิรโทษกรรมเพื่อคืนความปกติให้ทุกคนนะคะหนึ่งหนึ่งสองคือคดีการเมืองคือใจกลางของ ปัญหาความขัดแย้งในปัจจุบันคือหนึ่งในข้อเรียกร้องของราษฎรในการที่จะเรียกร้องตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมา ถ้าไม่นิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์กับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จะทำไปเพื่ออะไรนะคะทำไปเพื่อประโยชน์ตัวเองทำไปเพื่อพรรคพวกเพื่อนพ้องฝ่ายของตัวเองตั้งแต่ก่อนปีหกสามหรือเปล่า แต่ว่าถ้าจะทำแบบนั้นก็อย่าเรียกว่านั่นคือการคลี่คลายความขัดแย้งในทางการเมืองเพราะความขัดแย้งยังอยู่ ถ้าคุณไม่ปลดล็อกชนวนอันนี้ถามว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะเพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปดูในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีคณะครก.ที่เสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองตั้งแต่ก่อนรัฐประหารแล้วแต่ว่า ร่างกฎหมายนั้นไม่ถูกเข้าสภา และการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีคนถูกดำเนินคดีมากขึ้นมากขึ้นจนปัจจุบันมีคนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างน้อยสามร้อยคนนะคะสามร้อยคนเนี่ยดูไม่เยอะก็จริงแต่เป็นจำนวนที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะคะ แล้วสามร้อยคนเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแค่สามร้อยคนที่คิดเห็นในเรื่องนี้นะคะถ้า การขอนิรโทษกรรมไม่ใช่การยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะคะต้องอธิบายอย่างนี้ การขอนิรโทษกรรมไม่ใช่การยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่แม้กระทั่งการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะนี่คือข้อเสนอต่ำสุดที่มันควรจะเริ่มคลี่คลายในความขัดแย้งกันได้แล้วนะคะ สิบปีของคสช ทิ้งภาระทิ้งปัญหาไว้มากมายข้อเรียกร้องต่ำสุดตอนนี้คือนิรโทษกรรมยังไม่สามารถดำเนินได้เลยนั่นคืออะไรคะ ประเทศจะเดินไปทางไหนถ้าเกิดว่า เราจะไม่คลี่คลายความขัดแย้ง เราจะไม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่กัน เราจะอยู่แบบนี้กันจริงๆเหรอคะอันนี้คือคำถาม เราคิดว่าสิบปีมันมันไม่ใช่วาระของการเฉลิมฉลองจริงๆแต่สิบปีเป็นวาระในการทบทวนและเราจะเอากันยังไงต่อไปเราจะอยู่ยังไงกันต่อไป และทำยังไงให้เราอยู่กันได้โดยที่ไม่เกิดความรุนแรงไม่เกิดความสูญเสียและไม่เกิดการบาดเจ็บเราไม่ต้องการอากงคนที่สองเราไม่ต้องการบุ้งคนที่สองเราไม่ต้องการให้มีใครสูญเสียเพราะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์อีกแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะสิบปีของความอยุติธรรมคสช.ขอบคุณค่ะ